ท่านกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราว ในคลิปนี้จะพาไปฟังตำนานสุดลี้ลับ ที่เล่าต่อๆกันมาในอีกแง่มุมหนึ่งของอยุธยา จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ มีเรื่องเล่ากันมานานในหมู่นักโบราณคดีว่า โบราณสถานแห่งหนึ่ง มีวิญญาณนักรบโบราณเฝ้าสมบัติอยู่ สถานที่แห่งนั้นก็คือ โบราณสถานวัดราชบูรณะ แหล่งกลุสมบัติล้ำค่าของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยอยุธยาตามประวัติวัดราชบูรณะแห่งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างตรงที่ถวายพระเพลิงพระศพของพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ คือเจ้าอายพระยากับเจ้ายี่พระยา ซึ่งชนช้างกันเพื่อแย่งสิทธิการครองบัลลังก์ต่อจากพระราชบิดา จนถึงแก่พิลาไลยบนคอช้างทั้งคู่ เจ้าสามพระยาจึงขึ้นครองราชย์ต่อ และได้สร้างเจดีย์คู่ไว้ตรงที่ชนช้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ แต่ปัจจุบันนี้เจดีย์ทั้งสองได้หักพังทลายลงเหลือเพียงฐาน ตั้งอยู่กลางวงเวียนหน้าวัดราชบูรณะ และเป็นสถานที่ที่เคยปรากฏร่างของวิญญาณนักรบโบราณตนหนึ่ง วัดกุดีดาว วัดกุดีดาวเป็นวัดร้าง มีร่องรอยว่าเคยเป็นวัดที่ใหญ่โตสวยงามในสมัยอยุธยา ในลายแทงขุมทรัพย์บอกว่าที่วัดแห่งนี้มีสมบัติล้ำค่าถูกฝังไว้รอบอุโบสถถึง สิบหก แห่ง ดังนั้น พระองค์เจ้าพระองค์นี้และพระสหายหลายคนจึงได้ทำเรื่องเสนอต่อกรมศิลปากร ขออนุมัติดำเนินการขุดค้นหาสมบัติดังกล่าว โดยขอแบ่งทรัพย์สินที่ขุดได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมอบให้เป็นสิทธิ์ของกรมศิลปากร เมื่อกรมศิลปากรอนุมัติ ท่านจึงเริ่มดำเนินการขุดค้นที่วัดกุดีดาวเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม น่าประหลาดที่การขุดสมบัติที่วัดกุดีดาว เมื่อขุดลงไปตรงจุดที่ลายแทงระบุว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ กลับไม่พบสิ่งใดเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งที่ก่อนลงมือขุดได้ใช้เครื่องไมค์ detector ตรวจสอบดูก่อนแล้ว เครื่องก็ส่งสัญญาณว่ามีสิ่งมีค่าฝังอยู่แน่นอน แต่พอขุดลงไปกลับไม่มีอะไรเลย การขุดหาสมบัติโบราณที่วัดกุดีดาวในครั้งนั้น นอกจากจะพบกับความผิดหวังแล้ว พระองค์เจ้าและพระสหายยังพบกับเหตุการณ์อัศจรรย์ที่น่ากลัวอีกหลายอย่างนั่นก็คือ ท่านพระสหายเห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาปรากฏต่อหน้ากลางวันแสกๆ เป็นร่างของนักรบไทยโบราณ ร่างใหญ่โต แต่ไร้หัว นอกจากนี้ ภายในวังของท่านก็ยังมีเสียงคล้ายคนขุดดินตลอดเวลา เสียงนั้นดังชัดเจน ได้ยินกันหลายคน เหตุการณ์น่ากลัวที่เกิดขึ้น ทำให้พระองค์ต้องเชิญอาจารย์ที่นั่งทางในเก่งๆมาช่วยดู อาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่า วิญญาณที่ปรากฏเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เขาเป็นเจ้าของสมบัตินั้น และโกรธแค้นมากที่เจ้านายพระองค์นี้มาทำการขุดค้นสมบัติของเขา จึงมาสำแดงกายให้เห็น ทั้งยังสาปแช่งพวกที่มาขุดสมบัติของเขาทุกคน คำสาปแช่งนั้นต่อมาก็เป็นจริง เพราะพระสหายคนหนึ่งที่ร่วมทีมขุดสมบัติกับท่าน ได้เสียชีวิตกระทันหัน ทั้งๆที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกอย่าง ส่วนพระสหายอีกคนก็หายสาบสูญไป โดยไม่ทราบชะตากรรมชีวิต ส่วนตัวท่านเองทำธุรกิจอะไรก็ขาดทุน ขุมทรัพย์โบราณที่วัดกุดีดาว ปัจจุบันยังคงอยู่ที่เดิม เพราะยังไม่มีใครกล้าไปขุดค้น เพราะเกรงว่าวิญญาณที่ยังคงวนเวียนเฝ้าสมบัติจะมาหลอกหลอนและสาปแช่ง วัดกระซ้าย วัดกระซ้ายเป็นวัดเล็กๆ อยู่แถบทุ่งปากกราน ตามตำนานเล่าว่า มีคนกลุ่มหนึ่งมาลักลอบขุดกรุสมบัติที่นี่ แล้วเกิดมีน้ำทะลักเข้ามาเต็มพื้นที่ ทำให้ต้องว่ายน้ำหนีตายกันชุลมุน เมื่อญาติออกตามหาก็พบว่า ทุกคนกำลังทำท่าว่ายน้ำหนีตาย จนเนื้อตัวเป็นแผลกันเต็มไปหมด และในความเป็นจริงคือ ไม่มีน้ำไหลเข้ามาแต่อย่างใด ทำให้เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ของที่นี่นั่นเอง วัดใหญ่ชัยมงคล ในอดีตมักจะมีพระธุดงค์แวะเวียนมาปักกลด แสวงหาความวิเวกอยู่เป็นประจำ มีเรื่องเล่ากันว่า บริเวณวัดมีแต่ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น และเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เช่นงูเหลือม งูจงอาง เป็นสถานที่อันตราย เปลี่ยว และยังลือกันว่าผีดุ จนชาวบ้านไม่กล้าย่างกรายเข้าไป แต่ก็ยังมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ใช้สถานที่นี้เป็นที่ปักกลด ท่านคือหลวงปู่ศรีโห พระกรรมฐาน ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์กรรมฐานแห่งภาคอีสาน หลวงปู่ศรีโห ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นเดียวกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ขาวอนาลโย และหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัย แต่ไม่ชอบอยู่วัด เพราะท่านรักที่จะอยู่ตามป่า ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนากรรมฐานมาก จนได้รับการยกย่องว่า มีเมตตาและมีพลังจิตแก่กล้า มีอำนาจอิทธิฤทธิ์และอภิญญา หลวงปู่ศรีโห ท่านเคยมาปักกลดอยู่ในวัดป่าแก้ว ใกล้กับพระเจดีย์องค์ใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวร ทรงสร้างเฉลิมฉลองพระเกียรติ ภายหลังมีชัยแก่พม่าแล้ว ขณะที่ท่านพำนักอยู่ ได้มีกลุ่มคนใหญ่พากันเข้ามาภายในวัด มองดูลักษณะคล้ายพวกโจร คนเหล่านี้มาขอร้องให้หลวงปู่ ถอนกลดย้ายไปจากที่นั่น หลวงปู่ถามว่าเหตุใดจึงมาไล่ท่าน คนพวกนั้นตอบตามตรงว่า เขาจะมาขุดทรัพย์ตามลายแทง แต่ไม่อยากให้หลวงปู่ร่วมรับรู้ด้วย และยังได้เล่าต่อว่า ภายในเขตกรุงศรีอยุธยานี้ มีลายแทงโบราณ บอกที่ซ่อนทรัพย์สมบัติไว้อย่างมากมายถึง เจ็ดร้อยสิบสาม แห่ง พวกเขาขุดพบมาแล้วห้าแห่ง และตามลายแทงยังบ่งบอกไว้ว่า ในบริเวณรอบพระเจดีย์ใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรสร้างนี้มีขุมทรัพย์อยู่ถึง ยี่สิบเจ็ด ขุม มีข้าวของเงินทอง และเพชรนิลจินดาอยู่มากมาย จากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ได้เอาสมุดข่อย ซึ่งเขียนด้วยอักษรไทยโบราณ มีรูปแสดงที่ตั้งขุมทรัพย์ใต้ดินในบริเวณรอบๆพระเจดีย์ให้หลวงปู่ดู นอกจากนี้ในสมุดข่อยยังมีแผนที่แสดงขุมทรัพย์ต่างๆทั่วทั้งกรุงศรีอยุธยาอีกมากมายนับไม่ถ้วน และสิ่งที่น่ากลัวก็คือ ภายในสมุดข่อยเล่มนั้น มีอยู่หน้าหนึ่งที่เป็นผ้าเยื่อไม้ซีดๆปรากฏคำสาปแช่งเอาไว้ด้วย โดยไม่รู้ว่ากลุ่มโจรพวกนี้จะเห็นหรือไม่ เรื่องขุมทรัพย์รายรอบพระเจดีย์นี้เป็นเรื่องที่คนโบราณว่าไว้จริง ซึ่งหัวหน้าแม่ชีท่านหนึ่งที่วัดใหญ่ชัยมงคลเคยเล่าให้ผู้เขียนฟัง ในสมัยที่ท่านเข้ามาอยู่ในวัดนี้ใหม่ๆ นอกจากจะได้เห็นดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวร แล้วท่านยังเคยเห็นทองลุก ซึ่งเป็นไฟพเนียนพุ่งขึ้นไปบนฟ้าตรงบริเวณหน้าพระเจดีย์องค์นี้ ซึ่งคนโบราณบอกไว้ว่า ถ้าเห็นลักษณะนี้แสดงว่า ใต้ดินบริเวณนั้นต้องมีสมบัติฝังอยู่อย่างแน่นอน สำหรับที่มาของขุมทรัพย์เหล่านี้ ตามลายแทงโบราณได้บอกไว้ว่า เป็นมหาสมบัติอันล้ำค่าของอดีตพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาหลายพระองค์ ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงขุดพบ และนำมาฝังไว้ตามคำแนะนำของสมเด็จพระพนรัตน์ป่าแก้ว ผู้เป็นอาจารย์ของพระองค์ จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย แก้อาถรรพ์ดวงเมืองที่ตกต่ำ ร่วงโรยมานาน ให้รุ่งเรืองขึ้นในยุคสมัยของพระองค์ การขุดสมบัติของกลุ่มโจรในวันนั้น เล่าว่ามีการนำอาจารย์ทางไสยศาสตร์มาทำพิธีด้วย มีการเสกไข่เสี่ยงทาย และพบไข่ที่เป็นสีต่างๆ เช่นสีเหลือง แดง เขียว ดำ ซึ่งบอกให้รู้ว่ามีขุมทรัพย์ประเภททองคำ เพชรนิลจินดา และเงินตราโบราณอยู่มากมาย ทำให้พวกโจรดีใจกันมาก และก็ช่วยกันทำการขุด เมื่อขุดลงไปประมาณเจ็ดฟุต ก็พบกับโครงกระดูกสี่โครง นอนเอาหัวชนกัน หันเท้าไปสี่ทิศ และพอขุดลงไปอีก จอบก็กระทบกับพื้นคอนกรีตโบราณ ซึ่งเป็นหลังคาอุโมงค์เก็บสมบัติ เมื่อพยายามช่วยกันแซะปากอุโมงค์ให้กว้างขึ้น ก็น่าประหลาด ที่ภายในอุโมงค์มีกระแสลมแรงมาก พัดออกมาตลอดเวลา คล้ายมีพัดลมขนาดใหญ่อยู่ข้างใน อาจารย์ทางไสยเวทที่ร่วมทีมจึงทดลองเอาด้ามเสียมใหญ่ลงรูไป ปรากฏว่าเสียมถูกกระแสลมตีเศษเหล็กกระจาย ทำให้แน่ใจว่าภายในหลุมนี้มีหุ่นพยนต์หรือจักรพยนต์ที่คนโบราณผูกไว้สำหรับป้องกันขุมทรัพย์ หุ่นพยนต์หรือจักรพยนต์นี้ทำด้วยเหล็กกล้าเนื้อดีและคมกริบ เคลื่อนไหวด้วยกลไกที่ผลักดันจากแสงและอากาศที่อัดลงไป นอกจากนี้ยังมีการปลุกเสกลงอาถรรพ์ด้วยเวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ หากทำลายก็ต้องแก้ด้วยเวทมนต์แต่สำหรับกลุ่มโจรเหล่านี้แม้จะมีอาจารย์ทางไสยศาสตร์มาคอยแก้อาถรรพ์อยู่ด้วยแล้วก็ยังทำได้ยาก เพราะขณะกำลังทำพิธีล้างอาถรรพ์หุ่นพยนต์นั้นอุโมงค์ขุมทรัพย์ก็เคลื่อนออกไปเสียงดังคลืดคลาดเป็นที่น่าอัศจรรย์หนำซ้ำยังมีดินถล่มลงมาถมปากอุโมงค์จนเต็มเป็นการปิดไม่ให้คนเหล่านั้นได้ล่วงล้ำเข้าไปอีกแต่ถึงเจออภินิหารซึ่งหน้าเช่นนี้กลุ่มโจรก็ยังไม่ย่อท้อตั้งใจว่าจะขุดใหม่ในวันรุ่งขึ้นดึกดื่นคืนนั้นเองพวกโจรกลับกันหมดแล้วได้ปรากฏร่างใหญ่โตของคนสี่คนซึ่งไม่มีหัวมายืนอยู่หน้ากลดหลวงปู่ศรีโหทั้งหมดคือผู้ที่คอยเฝ้ามหาสมบัติให้กับสมเด็จพระนเรศวร มาแจ้งให้หลวงปู่ทราบว่ากลุ่มโจรเหล่านี้มาขุดพระราชทรัพย์อันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่ทรงสาปแช่งเอาไว้แล้วยังทำพิธีไสยศาสตร์ทำลายข่ายอาถรรพ์ที่พระครูปุโรหิตโบราณอาจารย์ทำไว้เสื่อมอีกเท่ากับเป็นการทำลายดวงชะตาของบ้านเมืองพวกตนจะมาเอาชีวิตไปให้หมดแต่ติดขัดว่าหลวงปู่อยู่ด้วยจึงมาแจ้งให้ทราบแต่หลวงปู่ศรีโหซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีจิตเมตตาท่านจึงได้ขอบิณฑบาตชีวิตคนเหล่านั้นขอแค่ดัดนิสัยให้เข็ดหลาบก็พอ ทำให้วิญญาณทั้งสี่นิ่งอึ้งและบอกว่าต้องให้หลวงปู่ลองพูดกับพญายมบาลเองพวกเขาไม่มีอำนาจอะไรเพียงแต่ทำตามหน้าที่เท่านั้นพูดเสร็จก็เดินหายเข้าไปในองค์พระเจดีย์ หลวงปู่ศรีโหจึงเข้าฌานติดต่อกับพญายมบาล เมื่อพญายมบาลเปิดบัญชีดูจึงรู้ว่าพวกขุดลักพระราชทรัพย์เหล่านี้ดวงยังไม่ถึงคาดในตอนนี้แต่กรรมหนักกำลังจะตามมาในไม่ช้าแต่ถึงอย่างไรพวกนี้ก็ควรได้รับผลจากคำสาปแช่งบ้างจะได้หลาบจำเป็นอันว่าท่านพญายมตกลงจะไว้ชีวิตพวกโจร ครั้นรุ่งเช้าหลวงปู่ศรีโหตื่นขึ้นจะไปส่งน้ำเพื่อออกบิณฑบาตก็เดินไปเห็นกลุ่มโจรนั้นกำลังนอนดิ้นทุรนทุรายเอามือกุมท้องบิดไปบิดมาด้วยความเจ็บปวด ขอให้หลวงปู่ช่วย ขณะเดียวกันบนองค์พระเจดีย์ใหญ่ก็เกิดเสียงดังคลืดคลาดทำให้ทุกคนหันไปดูเพราะคิดว่าเจดีย์จะถล่มลงมาแต่แล้วก็พากันตกตะลึงเมื่อเห็นชายผู้หนึ่งเดินลงมาจากพระเจดีย์พร้อมด้วยผีหัวขาดร่างใหญ่โตและพากันเดินหายไปทางกำแพงแก้วด้านทิศใต้พวกโจรในที่นั้นร้องอุทานด้วยความตกใจสุดขีด หลวงปู่จึงบอกว่าพวกเขาคือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่จะมาเอาชีวิตพวกเจ้าพอได้ยินหลวงปู่พูดเช่นนี้พวกโจรทั้งหมดก็เกิดความกลัวหูตาเหลือกลานจนอาการปวดท้องกำเริบทำให้หมดสติไปตามๆกันหลวงปู่เห็นแล้วก็ยิ่งเกิดความสังเวชที่เห็นพวกโจรเหล่านี้ถูกลงโทษ เช้าวันนั้นท่านจึงจาริกออกจากอยุธยาไป ปล่อยให้โจรเหล่านั้นนอนสลบสลายเฝ้าขุมทรัพย์ภายในวัดป่าแก้วไปตามยถากรรม ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นมีจริง หากใครไม่เชื่อคิดลบหลู่อยากลองของก็เชิญพิสูจน์ได้ที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยา เพราะสมบัติมีค่ามหาศาลครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรณปัจจุบันก็ยังคงฝังอยู่ใต้ดินรอบองค์เจดีย์นั่นเอง ซึ่งคงต้องรอผู้มีบุญผู้มีวาสนาขุดขึ้นมาใช้เป็นพระราชทรัพย์บำรุงแผ่นดินและพระพุทธศาสนาในยุคต่อๆไปพระเจดีย์ชัยมงคลเป็นเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโปรดให้สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรติในคราวยุทธหัตถีมีชัยชนะ สมเด็จพระมหาอุปราชแห่งเมืองพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นปูชนียวัตถุสำคัญแห่งหนึ่งของชาติไทยเป็นนิมิตหมายของเอกราชเตือนใจให้ระลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษ เป็นสัญลักษณ์แห่งอภัยทานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอันเนื่องมาจากธรรมอันประเสริฐแห่งพุทธศาสนาเรื่องขุมทรัพย์มีจริงเพียงแต่ว่าอยู่ตรงไหนเท่านั้นแต่ประวัติศาสตร์แล้วยังไม่มีการขุดค้นหาอย่างเป็นทางการมีแต่พวกลักลอบเข้าไปขโมยและก็มีอันเป็นไปทุกครั้งและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ